สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาชมบรรยากาศ ใกล้สระนะคะ ใกล้สระน้ำนะคะ ใกล้สระบ่อปลานะคะบ่อปลานะคะนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่รอบๆนะคะรอบๆ แดดส่องนะคะวันนี้แดดส่อง เดี๋ยวไปดู สระปลากันนะคะสระปลากันนะ เป็นยังไงบ้างค่ะ <coughs> นี่นะคะสระปลาเดินไปหาสระปลากันนะคะ ลูกชายกำลังเอาอาหารให้ปลานะคะ เดินนะคะ ลูกชายเอาอาหารให้ปลานะคะดูนะคะ ฮัลโหลไม่ชัด อาหารให้ปลานะคะปลาก็อยู่ข้างในนะคะอยู่ข้างในนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะมองไม่ค่อยเห็น Ist da hin ist Eis da gefroren เอ๊ะ ตรงนี้สระตรงนี้ไม่มีไม่เป็นน้ำแข็งนะคะมาดูสระเพื่อนบ้านนะเป็นยังไงนะ ดูสระเพื่อนบ้าน เป็นน้ำแข็ง Kannst du mal irgendwas bisschen rein irgendwas da reinmachen?
So.
ฮะ
Warte.
เยี่ยดิ
Warte, warte.
มาดูสระเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ ดูเป็นน้ำแข็งเลยนะคะใครอยากเห็นบ้างนะเป็นน้ำแข็งนะคะ นี่นะคะแข็งอ่ะ เป็นน้ำแข็งเลยนะคะ เอา Oder die, wie heißen Holz? Was? Oh, nochmal?
Alter.
Nochmal es? แล้วเอามาเอา nochmal เป็นน้ำแข็งนะดูเป็นน้ำแข็งใส่เป็นน้ำแข็งมีที่ไหนบ้างนะ เออดูดิ <laughs> เอ๊ะเขาท่าดีมากเลยนะ เอาguck mal, das, wie heißen? Ja.
Da hier der Stein.
Nee, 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 das nicht.
Das ist schon durch.
Mach, ey, no, das ist nicht gut.
โอ้ยมองไม่เห็น
Oh, der ist jetzt durchgegangen. Oh. Ich glaube, ich habe irgendwie.
โอ้นี่เป็นแล้วก็ ดูนะคะเป็นน้ำแข็งโลดล้าวเลยนะล้าวเลยตรงนี้ มา ลูกชายน้ำแข็งโยนไปเมื่อกี้นะแตกเปาะเลยนะ Noch eine kleine Steine นะมาดูกันใหม่นะคะมาดูกันใหม่สนุกดีนะคะสนุกดีนะคะ โอ้ ดังแป๊กเลยนะ ก็ถ่ายดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศตรงนี้นะคะรอบๆนะ นี่ก็จะเป็น อันนี้บ้านโดนไฟไหม้นะคะบ้านเก่าเขานะคะบ้านเก่า เป็นแบบนี้ รอบๆนะ เดี๋ยวพามาดูน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นน้ำแข็งนะคะตลกมากเลยนะสระเป็นน้ำแข็ง น้ำค่ะน้ำ แต่ตรงนี้เป็นไม่เป็นน้ำแข็งนะคะเป็นลำธารนะคะ เคยมาถ่ายให้ดูแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นลำธารแต่หนาวมากนะคะเย็นมากเลยนะ หนาวนะคะ ต้นไม้นะ ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ หนึ่ง ดูนะคะเป็นน้ำแข็งดูนะคะเป็นน้ำแข็งลูกชายเอาดิน เคลื่องไปนะคะไม่ ก็ไม่จมนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งนะคะ Aber hast du die eben nicht gemacht?
Mir ist kalt.
โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ